ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา แวะมาชม สวนของลุงสมจิตนะครับ บ้าน คลองใหญ่นะครับ ตำบล คลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีครับผม ครับ ซึ่งสวนนี้ของลุงสมจิตได้ใช้ ไม้แพลนนะครับ มาทำการเปิดตาดอกนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดตาดอกเลยนะครับ ซึ่ง ทริปนี้เราได้ทำการถ่ายทำครั้งที่2และครั้งแรกจาก ครั้งแรกนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งช่วงนั้นยัง ตูมๆดอกตูมๆอยู่อันนี้เริ่มบานแล้วนะครับ บานแล้วก็เริ่มโรยแล้วนะครับ นี่ครับ ซึ่งออกมาได้สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ซึ่งลุงสมจิตได้ใช้ ไม้แพลนนะครับ1 2 3นะครับ มาทำการเปิดดอกนะครับ เปิดตาดอก นะครับ สี่รอบไปแล้วนะครับ ทั้งเปิดแล้วก็ทั้งบำรุงด้วยนะครับ ซึ่ง อัตราการติดลูกดีมากเลยนะครับลำไยนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ติดลูกนะครับ ซึ่งอีกสักประมาณ1 เดือนนี่ ลูกโตนี่จะสวยกว่านี้นะครับนี่เพิ่งจะติดนะครับเพิ่งจะโรย นะครับ เป็นที่พอใจของ ลุงสมจิตมากพอดีวันนี้ลุงสมจิตติดงานนะครับก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ ไว้โอกาส ครั้งหน้านะครับมาทำการ สอบถามลุงนะครับถึงความประทับใจในการใช้ไม้แพลน นะครับ ในการเปิดตาดอกซึ่ง ได้ผลเต็มร้อยนะครับ ได้ผล 100% เลยนะครับผม นี่ครับดู แถวนะครับระหว่างแถวนะครับมองไปอย่างสวยงาม นะครับ ซึ่งใช้ได้ผลจริงนะครับ พี่น้อง ชาวสวนลำไยนะครับ สนใจก็สอบถามมาทางกลุ่มของเราได้หรือ ตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับ ซึ่งชาวสวนบางท่านเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่าก็โทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับ สอบถามทางทีมงานทาง กลุ่มของเราหรือตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ ใช้ My Plant นะครับ My Plant 1 2 3 นะครับ 100% นะครับ ไม่มีตัวอื่น ไม่มีตัวอื่นมาผสมนะครับ เพราะว่า ลุงสมจิตเนี่ยมั่นใจว่าของเราเนี่ยเปิดตาดอกได้นะครับ ซึ่งใน My Plant นะครับ มีคุณสมบัติครบนะครับ ธาตุอาหารเสริมรองครบ นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวสวนหมดปัญหาได้เลยว่า เปิดแล้วไม่ได้ผลนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ออกมาอย่างสวยงาม นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับพี่น้องชาวสวนลำไยนะครับ ปีนี้นะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในการทำลำไยนะครับ ลดต้นทุนนะครับ นี่นะครับดูนะติดอัตราการติดเนี่ยสวยงามมากครับ เพราะ ใน ไมแพลน1 2 3นะมีคุณสมบัติมีธาตุรองธาตุเสริมครบ นะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นมาเสริมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งปลอดภัยต่อผู้ใช้ด้วยนะครับ ปลอดภัยต่อชาวสวนนะครับ ไม่มีสารเคมีสะสมนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ